สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้เครื่องปั่น ทำกาแฟนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันมีกลิ่นไหม้มากนะครับคือเหมือนจะมีกลิ่นไหม้เยอะเลยว่าซั่นเนาะ คำว่ากลิ่นไหม้นี่คือน่าจะเป็นที่ มันช็อต หรือว่าถ่าน นะครับ หรือจะเป็นถ่านเนาะ เพราะถ่านนี้เวลาเราเปิดนะครับอาการกลิ่นไหม้มันจะออกก็ได้นะครับตัวนี้ เมื่อมันถอดแล้วเราก็ถอดไปเลย น็อตมันอยู่ตรงนี้ครับผม มันจะมีด้วยกัน4ตัวนะครับ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการถอดนะครับนี่ผมประเดิมเลยนะครับ สำหรับเครื่องแบบนี้นะครับ คนใช้กันเยอะนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับนี่เหมือนน้ำกาแฟมันหกลงไปนะครับเนี่ย นะครับ ก็ถ้ามันหกลงไปใส่เยอะๆมันก็จะเหม็นเหมือนกันครับไหม้เหมือนไหม้เหมือนกัน นี่ก็เหมือนมันหกลงไปเลย นะครับเยอะอยู่ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้ครับ ขดลวดก็ยังดีอยู่นะครับดูฝั่งนี้นะครับ แผงวงจร ก็ไม่เห็นรอยไหม้รอยดำนะครับ น่าจะเป็นที่น้ำกาแฟหกลงไปใส่มากกว่านะครับ ดูแล้วเยอะเลยครับด้านใน ก็ไม่แน่ครับเผลอช็อตไปแล้วครับเนี่ย เพราะว่าด้านในเละอยู่ครับ เดี๋ยวผมถอดออกให้เพื่อนได้ดูก่อนก็ ตรงนี้จะเป็นแปรงถ่านนะครับสองข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็น จุดสัมผัสนะครับที่ นะครับมันจะดำๆครับเนี่ย ดำปึ๊ดเลย ส่วนมากเวลามันเหม็นนะครับถ่านมันจะหมดนะครับ อ๋อถ่านมันแตกครับผมเนี่ย ถ่านฝั่งนี้แตกครับ ต้องเอาออกมาดูครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ถ่านใหม่ ถ่านแตกมีกลิ่นเหม็นเหมือนกันนะครับเพื่อนครับก็บางคนใช้งานได้ปกติแต่ เหมือนมีกลิ่นไหม้อะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> ส่วนมากถ่าน เดี๋ยวเราก็จะถอดออก ครับถอดออกเสร็จนะครับถ่านมันก็จะยาวๆอย่างนี้ เดี๋ยวเอาน็อตออกก่อน อะไรทุกตัวสำคัญนะครับเพราะว่ามัน หาซื้อยากนะครับ มันบิ่นนิดเดียวเองครับเพื่อนนี่ กับปลายมันนะครับ ปลายแปรงถ่านมันบิ่นนะครับ แต่ถ่านมันเหลือเยอะมาก นี่ครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นนะครับแบบ ปกติมันจะตรงนะครับทีนี้ตัวนี้มันหักนะครับมันบิ่นออก แสดงว่าตัวนี้ยังเหลือเยอะครับเราก็ยังไม่ต้องไปซื้อเนาะ ครับเราจะทำการใช้ใบมีดปาดตรงมันบิ่นออกก่อนนะครับ ปาดตรงนี้ออก เพื่อที่จะ เอามันไปใช้งานต่อนะครับมันยังไม่หมดนะครับเหลือเยอะเลยยาวเจือเลยครับเป็นนิ้วเลย นี่ครับแล้วก็เขียนออกไป ค่อยๆเขียนนะครับเขียนให้มันเท่ากันนะครับออกไปเรื่อยๆ
เออหนูชอบไปทำได้30เหรียญหาจริง
ประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับผม แล้วเราจะทำความสะอาดแปรงถ่านนะครับกระดาษทราย ก็ อย่าให้โดนขดลวดนะครับเราไปแปะไว้ที่ นี่ครับ แปรงถ่านตรงนี้นะครับไม่ใช่แปรงถ่านครับเป็นจุดสัมผัสของแปรงถ่านนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแปะไว้นะครับแปะนิ่งๆแล้วก็หมุนนะครับ เดี๋ยวมันจะขาวจั่วเลยครับตรงนี้มันจะออกเหลืองๆนะครับ นี่ครับทำความสะอาดนะครับ
พ่อ แกะให้หน่อย
ครับเริ่มเหลืองแล้วครับเพื่อนครับ ครับทำความสะอาดเสร็จก็จะเป็นเหลืองๆนี้ครับเนี่ยเมื่อกี้มันดำอยู่เนาะ เวลาจุดสัมผัสมันได้ที่นะครับมันก็จะทำการ หมุนได้อย่างคล่องตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาทดลองกัน ว่ามันจะมีไฟออกหรือเปล่านะครับอย่างที่ลูกค้าบอก นี่นะต้องจับแน่นๆแล้วก็วางดีๆนะครับเพราะว่า มันจะหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองกันดูครับว่าไฟมันจะออกหรือเปล่า เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับทีนี้ตำแหน่ง เราจะมาดูตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้จะเป็น on กับ off นะครับเรา ไปที่ on ครับ no ตัวกลมๆกับตัว N นี่ครับ เราก็เสียบปลั๊กก็เสียบเลยนะครับเราก็ระวังมันจะ ช็อตนะครับเพราะว่าเราเสียบปลั๊กแล้วครับผม
รอบที่มันไหม้รอบ
ครับไฟมันจะออกตรงมันแตกนะครับเยอะเลย นะครับ นี่คือสาเหตุที่มันเหม็นนะครับ ตรงที่มันแตกนะครับไฟมันออกเยอะเลย ซึ่งถือว่าเยอะอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก็ทำ มันเลยทำให้เครื่องนะครับมันมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ เมื่อกี้ผมลองอันนี้ไปแล้วนะครับปรากฏว่ามันยังไม่สนิทดีนะครับ เราต้องถอดถ่านลงไปเจียใหม่ครับ อย่างนั้นไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆครับถอดออกใหม่ครับผม เรา ดาดทรายขัดเสร็จแล้วเรามาลองดูกันครับเสียบปลั๊กครับผม เพราะว่ามันจะเป็นไฟออกเหมือนเดิมไหมครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับเครื่องนี้เนาะ ก็ส่งลูกค้าเลยครับผมเพราะว่า มันไม่มีอันตรายอะไรครับมันเป็นแค่ถ่านมันแตกเพราะว่า เจ้าไอตัวตรงนี้นะครับมันมีร่องหนึ่งที่บวมขึ้นมานะครับ มันก็ว่ามันบวมขึ้นมา ก็ใส่แล้วก็ส่งลูกค้าเลยครับเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็ บอกลูกค้าว่ามันแก้ไขไม่ได้นอกจากเราเปลี่ยนทุ่นใหม่คือราคาแพงแต่ส่ง ใช้อย่างนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคนะครับ เวลาส่งลูกค้านะครับอย่าลืมเช็ดให้สะอาดนะครับคราบน้ำมันหรือว่าสิ่งสกปรกนะครับ เพื่อให้ดูแล้วสวยงามนะครับเวลาส่งลูกค้าจะได้ ดูแล้วน่าใช้นะครับก็ เสียบปลั๊กครับผม ก็จะกดสวิตช์ตรงนี้นะครับเวลาเรา จะปั่นนะครับเราต้อง กดสวิตช์ตรงนี้นะครับถึงจะปั่นนะครับตรงนี้ผม เคยลูกค้าถอดนี่ออกครับน็อตออก นะครับ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ ตัวนี้ต้องกดมือ เวลาจะปั่นน้ำแข็งนะครับต้องใช้แรงๆนะครับ มันจะมีกลิ่นไหม้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า เป็นกลิ่นของถ่านนะครับ ก็เนี่ย ต้องอธิบายให้ลูกค้าได้ฟังนะครับว่า มันเป็นกลิ่นถ่าน กับตัว นี่ก็จบคลิปแค่นี้ครับก็นำมาให้ฟังเพื่อนนะครับคลิปดีๆอย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำฝากเพื่อนอีกครับ อย่าไปแล้วครับสวัสดีครับผม
เออสมควร